หลังจากพี่กลับมาจากมาร์ทพี่ก็จะมาเก็บของเข้าไว้นะคะ พี่ก็จะมาเอาไข่ไปไว้ที่ตู้เย็นค่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาไข่ไปไว้ที่ตู้เย็น มันก็จะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะ ส่วนแตงกวา มะเขือเทศ ใบกุ้ยช่าย ถั่วงอก โยเกิร์ต นมจืด เต้าหู้ มายองเนส กะทิมะพร้าว พี่ก็จะใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ส่วนน้ำจิ้มหมูกระทะ พี่ก็จะเอาไว้ข้างนอกค่ะ พอจัดเสร็จดูยังไงมันก็ดูเหมือนรกนะ มันไม่สะอาดหูสะอาดตา ตอนนี้พี่หิว พี่ก็ไปนั่งกินซีเรียลรอ และไปคิดดูก่อนว่าจะจัดยังไงให้มันสวย พอพี่กินซีเรียลเสร็จ พี่ก็มานั่งจัดใหม่อีกรอบค่ะ เป็นไงบ้างคะ พอใช้ได้ไหม พี่ก็จะเอามาม่าไปเก็บ แล้วก็พี่จะมาทำความสะอาดค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมาก พี่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ